ใครเป็นพ่อบ้านสายซิ่งนะครับต้องคันนี้เลยนะกับสีนะครับ Thunder Grey Metallic นะครับสีนี้ตัวจริงสวยงามมากๆนะ นี่เลยนะ Volvo V60 นะครับ T8 All Wheel Drive นะครับ Inscription นะตัวนี้เป็นตัวท็อปนะครับรถปี 2022 นะครับวิ่งน้อย 64,000 กิโลนะครับตัวรถเขาเนี่ยเป็นทรง estate นะครับหรือทรงแวนนะครับ wagon นะซึ่งตรงนี้เนี่ยเป็นรถที่อเนกประสงค์นะครับก็คือใช้งานได้หลากหลายประเภทนะครับไม่ว่าจะเป็นท่องเที่ยวใช้งานในเมืองนะครับก็เลยเรียกว่ารถพ่อบ้านแอบซิ่งนะมากับสีนะครับ Thunder Grey Metallic นะครับสีนี้ตัวจริงสวยงามมากๆนะด้านหน้านะครับมากับไฟ Full LED นะครับไฟตัวนี้นะแล้วก็สามารถนะครับปรับซ้ายขวาตามวงเลี้ยวของพวงมาลัยที่เราเลี้ยวซ้ายเลี้ยวขวาได้ด้วยนะครับสามารถเปิดไฟสูงค้างไว้ได้เลยนะครับเพราะว่าเวลามีรถสวนมาเนี่ยเขาจะตัดไฟ drop ลงมานะครับไม่ให้เข้าตาผู้ขับขี่ที่สวนทางมานะครับมากับเซ็นเซอร์หน้านะครับทั้งหมด 4 จุดนะครับแล้วก็เซ็นเซอร์อีกหลายอย่างเลยนะแล้วดูกระจังหน้าครับสวยงามนะครับมากับกล้องนะครับ360 องศานะครับอยู่ที่สัญลักษณ์ Volvo นะสวยงามเลยและรถสภาพดีมากนะครับกันชนไม่มีรอยนะครับแล้วดูไฟหน้านี่ใหม่ๆนะครับสะเก็ดหินนี่ไม่ค่อยจะมีเลยนะวงล้อนะครับให้มาขอบ 19 นิ้วนะครับล้อขอบ 19 นี่ลาย 5 ก้านสวยงามมากๆนะแล้วก็ที่สำคัญนะครับยางใหม่เพิ่งเปลี่ยนมาเลยนะครับเอาไปใช้งานได้เลยนะในส่วนของตัวหลังคานะครับออกแบบมาเป็น panoramic sunroof นะครับแบบยาวนะยามค่ำคืนนะครับเราสามารถเปิดเพื่อนำแสงนะครับลอดเข้ามาเพื่อให้เราขับขี่ได้สบายตามากยิ่งขึ้นนะครับแล้วก็ดูตัว rack หลังคานะครับออกแบบนะครับ rack มาให้นะแต่เป็นทรงเตี้ยนะให้ความโฉบเฉี่ยวและติดสปอร์ตค่อนข้างมากนะครับทำให้รถดูมีอะไรมากขึ้นเยอะเลยนะตัวนี้ในส่วนของท้ายรถนะครับก็จะเป็นรถทรง estate นะครับฝาท้ายนี่จะออกแนวตัดนะเพื่อเพิ่มพื้นที่เก็บสัมภาระนะครับหรือบรรจุของได้ค่อนข้างมากเลยนะแล้วก็มากับไฟนะครับตัวนี้จะเป็นไฟ LED Full LED เป็นตัว L shape นะครับทั้งซ้ายทั้งขวานะออกแบบมาได้สวยงามลงตัวนะครับกันชนนะครับเป็น two-tone นะครับตัดดำมาให้นะแล้วก็มากับเซ็นเซอร์ด้วยกันถึง 6 จุดนะครับ ฝาท้ายจะได้เป็นฝาท้ายไฟฟ้านะครับแล้วก็มีระบบเตะเปิดมาให้ด้วยนะครับแล้วดูความจุห้องสัมภาระนะครับค่อนข้างใหญ่เลยนะแล้วก็ถ้าเกิดใครมีสัมภาระนะครับหรือมีจักรยานกระเป๋าเดินทางเนี่ยสามารถนะครับดึงตัวปิดท้ายตรงนี้ออกได้นะครับแล้วก็เบาะนะครับสามารถปรับพับได้นะครับเป็น 60-40 นะเผื่อใครนะครับที่มีสัมภาระมากนะครับเราก็สามารถปรับพับลงมาได้เลยแยกกันนะครับสองฝั่งเราเช็คหัวน็อตนะครับตะเข็บต่างๆนะว่าเดิมสนิทนะครับน็อตไม่เคยไขมานะโครงสร้างตัวถังด้านหลังไม่เคยเคาะมานะครับมั่นใจได้เลย ในส่วนของหัวใจสำคัญนะครับต้องเครื่องยนต์ตัวนี้เลยนะครับ T8 นะตัวนี้นะครับ 407 แรงม้านะครับกับแรงบิด 640 นิวตันเมตรนะครับมีทั้ง turbocharge supercharge แบตเตอรี่มาเต็มมาครบนะครับทำไมถามว่าเป็นพ่อบ้านสายซิ่งก็ดูให้เครื่องมาแรงขนาดนี้นะครับอย่างที่บอกไปนะครับเครื่องยนต์ตัวนี้เป็น plug-in hybrid นะครับชาร์จ 1 ครั้งเนี่ยจะใช้ไฟฟ้าล้วนได้โดยประมาณ 40 กิโลเมตรนะครับสำหรับคนที่ขับรถในกรุงเทพนะครับไม่ได้ออกต่างจังหวัดเนี่ยผมว่าคุ้มค่ามากๆเลยนะและดูตะเข็บนะครับเดิมทุกจุดนะครับไม่ว่าจะเป็นแก้มหน้านะฝาโปรงนะครับน็อตต่างๆตะเข็บต่างๆนะครับไล่มาดูเลยแผ่นกันความร้อนสภาพดีมากๆนะครับไม่มีห้อยนะ คานหน้าเดิมๆนะครับ สวยงามเลยนะ และดูพลาสติกต่างๆนะครับ ไม่มีกรอบไม่มีแตกนะครับ แผงประตูนะ สังเกตสภาพนะครับ สวยงามสมเลขไมล์น้อยนะครับ แล้วก็จะมี Memory Seat นะครับ ทั้งฝั่งคนนั่งและคนขับเลยให้ 2 ตำแหน่งนะครับ แล้วก็ดูลำโพงด้วย ได้เป็น Harman Kardon เลยนะ ขนาด Volvo ตัวธรรมดาว่าเสียงดีแล้วนะครับ ตัวนี้เนี่ยเสียงดีกว่าแน่นอนเลยนะ สภาพตามซอกนะครับ สติกเกอร์เดิมๆนะครับ ไม่เคยพ่นสีมาเลยนะ น็อตเดิมทุกตัวนะครับ ไม่เคยขยับ แล้วดูนะครับ scuff plate เนี่ยไม่มีรอยถลอกเลยนะ เจ้าของใช้รถมาดีมากๆนะครับ ตัวเบาะนะครับให้อารมณ์เป็นแบบเบาะนวมนะครับเบาะตัวนี้บอกเลยว่านั่งสบายมากๆนะครับ และสังเกตตัวเบาะนะ ออกแบบมาเรียบหรูดูไม่เบื่อนะครับเบาะแบบนี้เนี่ยทำความสะอาดง่ายนะ และดูสภาพเบาะไม่มีย่นนะครับ ไม่มียับเลย เจ้าของเก่านี่น่าจะตัวเล็กนะครับ แล้วก็ดูแลรักษารถอย่างดีเลยนะ เบาะไฟฟ้านะครับ ตัวนี้แล้วก็สามารถนะครับปรับรองน่องได้ด้วยนะสำหรับคนตัวใหญ่นะครับนี่มันสามารถยืดที่รองน่องออกได้นะครับทำให้เรานั่งได้สะดวกสบายมากยิ่งขึ้นเยอะเลยนะ ในส่วนของเบาะหลังนะครับ ถือว่าเป็นอีกรถอีกหนึ่งรุ่นที่นั่งสบายมากๆเลยนะตรงกลางเนี่ยตรงนี้เนี่ยที่นั่งคนตรงกลางเนี่ยก็จะมีฐานขึ้นมาหน่อยนึงคือต้องบอกก่อนว่าตัวนี้นะครับ Volvo V60 ตัวนี้เนี่ยจะมีแบตเตอรี่นะครับวางตรงกลางตรงนี้ถ้าเกิดคนถามว่าแบตอยู่ไหนเนี่ยจะอยู่คอนโซลกลางช่วงนี้นะครับมีที่วางของเล็กๆน้อยๆนะครับก็จะมีที่วางแก้วน้ำให้ 2 อัน ถือว่าสะดวกสบายเลยทีเดียว แล้วดูสังเกตตัวเบาะเบาะหลังเนี่ยดูแล้วนะครับไม่เคยได้ใช้นะ แล้วผมค่อนข้างชอบสีเบาะโทนนี้นะครับให้ความสุขุมนะและติดสปอร์ตค่อนข้างเยอะนะครับออกแบบภายในที่สวยงามนะตัวนี้แล้วดูพวงมาลัยไม่มีมันเลยนะครับ คือต้องบอกว่าที่ย้ำเรื่องความมันพวงมาลัยเนี่ยคือถ้าเกิดรถวิ่งแสนโลขึ้นไปอะครับเราขับบ่อยๆเหงื่อมันจะติดที่พวงมาลัยเนี่ยมันจะมีความเงานะครับ อันนี้คือพวงมาลัยเนี่ยมันด้านนะมันจะดูมีความใหม่นะครับ แล้วก็ได้ด้วยนี่คือไม่หลุดไม่ลุยนะครับพวงมาลัยเป็น multifunction นะครับ ตกแต่งด้วย สีเงินนะครับ แล้วก็มี piano black นะ cruise control อยู่ด้านนี้นะครับ แล้วก็ควบคุม display ด้านนี้นะครับ แล้วดู display ด้วยเป็น Full LED นะครับนะเลขไมล์น้อยนะครับ 64,900 กิโลเท่านั้นนะครับ warranty ยังเหลือถึงเดือนมกรานะครับ ปี 27 นะ สวยสมไมล์นะครับ และดูสภาพคอนโซล คอนโซลเนี่ยสภาพสวยงามไม่มีถลอกนะครับ และการออกแบบคอนโซลตัวนี้เนี่ยใช้หนังนะครับ ตัดกับลายไม้นะ สวยงามนะครับ ดูสปอร์ตนะครับ แล้วก็หรูหราไปในตัวด้วยนะ หน้าจอตรงกลางนะครับ เป็นหน้าจอ LED นะครับ ตัวนี้ 9 นิ้วเลยนะ ก็สามารถควบคุมอะไรต่างๆ ได้นะครับ ที่หน้าจอนี้ไม่ว่าจะเป็นแอร์นะครับ ตัวนี้ แล้วก็จะมีในส่วนของนี่เป็นปุ่ม home นะครับ นึกอะไรไม่ออกให้กดที่ปุ่ม home เลยนะครับ แล้วก็จะมีให้เราเลือกนะว่าเราสามารถควบคุมอะไรได้บ้างนะครับ ฟังก์ชันต่างๆเนี่ยสามารถควบคุมได้ที่นี่นะครับนี่ครับ option ที่เขามีมาให้นะ ค่อนข้างเยอะนะครับ มี lane keep parking assistant นะครับ มี park in นะ ช่วยจอดอะไรต่างๆ เยอะมากเลยนะครับ ถือว่าเป็นรถอีกหนึ่งรุ่นนะครับ ที่ให้ option มาคุ้มค่าเกินราคามากๆเลยนะครับ ในส่วนของ Audio นะครับหรือมัลติมีเดียนะครับ ก็มีทั้ง FM AM นะครับ มี USB iPod รองรับทุกอย่างนะครับ รวมถึง Apple CarPlay ด้วยนะครับ คันนี้นะครับมากับกล้อง 360 องศานะครับ ถือว่าใช้งานสะดวกสบายนะครับ คล่องตัวมากๆนะ และที่สำคัญนะครับ มีเซ็นเซอร์ด้านหน้า 6 จุดนะครับ ด้านหลัง 6 จุดเนี่ย ใครถอยไม่เก่งเนี่ยไม่ต้องกลัวเลยนะ คอนโซลกลางนะครับจะตกแต่งด้วย piano black นะครับสีดำเงาสวยงามและสังเกตดูไม่มีรอยถลอกเลยนะครับดูที่วางแก้วน้ำนะก็ทั่วไปนะครับสวยงามนะที่ชอบอีกอย่างนึงคือปุ่ม Start Stop นะครับจะเป็นการบิดซ้ายบิดขวานะครับถือว่าออกแบบมาได้หรูหรานะสวยงามนะครับแล้วดูหัวเกียร์ด้วยเป็นคริสตัลนะครับมีไฟให้มาด้วยนะตอนคืนนี่สวยงามเท่มากๆเลยนะครับหลังคา panoramic sunroof นะครับยาวไปถึงด้านหลังเลยนะครับคือเวลาเราขับกลางคืนเนี่ยเราสามารถเปิดตัวนี้อย่างที่บอกไปนะครับมันทำให้เราเนี่ยขับขี่ได้สบายตามากยิ่งขึ้นนะครับ รถมีการ service มาแล้วนะครับที่ 58,000 กิโลเพิ่ง service มานะครับสามารถนำไปใช้งานได้เลยนะเพิ่ง service มาเดือนมีนานะครับปี 25 นี่เองส่วน book manual นะครับ warranty ต่างๆมีมาให้ครบนะครับสำหรับคันนี้แล้วก็รถคันนี้อย่างที่แจ้งไปตอนต้นที่เราพาไปดูล้อนะมีการเปลี่ยนยางมานะครับเมื่อวันที่ 10 เดือน 3 ปี 25 นะเพิ่งเปลี่ยนมาเดือนมีนานะครับเอาไปใช้งานต่อได้เลยนะครับไม่ว่าจะเป็นใช้งานอเนกประสงค์นะครับใช้งานในเมืองออกต่างจังหวัดนะครับขนของสัมภาระนะครับที่สำคัญเนี่ย performance นะครับ option ความปลอดภัยที่ได้มาถือว่าคุ้มค่าเกินราคามากๆนะครับก็คันนี้เนี่ยป้ายแดงอยู่ที่ 2,069,000 เตรียมคมว่า2.7 ล้านนะครับวันนี้เนี่ยคันนี้นะครับได้รถมือเดียวป้ายแดงไมล์น้อย 64,000 กิโลนะครับ warranty ยังเหลือถึงวันที่ 31 มกราคมปี 2027 นะครับคันนี้วันนี้เนี่ยเราเปิดไปที่ 1,150,000 เท่านั้นนะครับราคาหายไปเกินครึ่งเลยนะก็ท่านใดนะครับกำลังเล็งรถรุ่นนี้อยู่นะครับมาเจอพวกเราได้ที่ G35 Garage นะครับ